มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ Figure Shop Simulator นะครับแล้วก็ซึ่งตอนนี้คนก็ยังตึงๆร้านกันเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็โอเค part นี้ก็เหมือนเดิมนะครับน่าจะต้องมาปลดล็อก figure ที่เหลือแล้วก็ ชั้นวางเออชั้นวางก็น่าจะเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่ของ figure ที่มันอยู่หน่อยแล้วกันอันนี้ อ่ะหมดแล้วเหรอนี่ อ๋อกำลังพิมพ์อยู่ฮะแล้วประเด็นคือเส้นใยหมด โอเคเติมฮะอันนี้แม่มดก็หมด พี แอล เอ นี่ใช้ดีจริงๆฮะ <laughs> เป็นเขาเรียกว่าเป็น ต้นฉบับเลยมั้ง เริ่มแรกฮะ โอ้โหแล้วก็ของนี้หายแบบเกือบหมดแล้วเพราะว่าคือตอนนี้ผมเล่นขายตัว เออเนี่ยพวก mini house กับไอตัวสัตว์แฟนซีนะครับ แต่ประเด็นคือมันขายออกยากไง ถ้าเอามาขายมันก็กลัวไอ้พวกนี้มันไม่ออกไง <laughs> กลัวขายได้แบบ ขายป้ายแดงแล้วออกแค่ป้ายแดงอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวรอๆไปก่อนนะครับ น่าอีกสักพักน่าจะออก เฮ้ยอัศวินเหลือตัวเดียวครับยังไม่ออกสักทีตั้งแต่ part ที่แล้วเนี่ย โอเคตัวนี้เราน่าจะต้องปั๊มของไว้ก่อนนะฮะ ปั๊มของรอแล้วก็น่าจะไปหา figure ใหม่มา พิมพ์เล่นดีกว่า อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ โมเดลครับนี่ครับ figure ใหม่เราอยู่ตรงนี้ครับ เอ่อ มอนสเตอร์โบราณเหรอนี่ครับ ดูตัวไหนที่ตึง อ่านกฮูกนะฮะ แบร์เออแบร์นกฮูกนกฮูกหมี ปั๊มไปฮะเอาสักสองชุดไปเลย นี่ครับ เต็มอยู่แล้วก็อันไหนอันไหนหมด ไฟไล่เหรอ demon assassin โอเค แล้วก็ส่วนส่วนนี้ อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันเป็น อ๋อ advance อยู่โอเค อันไหนหมดอันไหนที่พิมพ์ได้ advance อ่าเดี๋ยวนะ โคคาโคมอนนี่มันเป็น advance ยัง แต่แต่ก็น่าจะพิมพ์ได้นะครับ ริวริวกะเกิลโอ้โหอายากะ เดี๋ยวนะ <laughs> พิมพ์ใหม่หมดเลยเนี่ย นี่ครับ ปั๊มนี้ไปก่อน ฮิคาริโอเค ยัดไปแล้วก็อันนี้น่าจะพิมพ์เล่นรอเลยแล้วกันนะพวกโซนสัตว์อะไรนู่นนี่นั่นนะ ไล่มาเลยครับ นี่เขาเรียกว่า save save ของไว้ฮะ หมดยังเฮ้ยอันนี้หมดแล้ว โคคาโคมอนนี่ครับไอตัวอัศวินอ่ะ อ่า จะได้ครบมันสักที <laughs> เฮ้ยปลาเขียวก็หมดเลยเนี่ย โอ้โหพิมพ์ไว้ตัวนั้นอยู่ เดี๋ยวนะอันไหนอ้าวยังไม่ตั้งราคาเกือบมีคนซื้ออีกแล้ว เฮ้ยพี่หยิบไปได้ไงเนี่ย เฮ้ยตัวยังไม่ตั้งราคาเดี๋ยวนะใครหยิบไปเมื่อกี้ โอ้โหตัวไหนวะ เดี๋ยวเรา ต้องไปเจ๊คนนี้เดี๋ยวผมดูราคานี้ก่อนนะครับ มีคนนึง ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ว่ะ ผู้หญิงเหรอ ใครวะ โอ้สองร้อยห้าสิบเลยครับ อ่า พี่คนนี้ป่ะ ราคาเท่าไหร่วะ โอ้โอเค เอออย่างน้อยราคามันขึ้นตรงนี้ให้นะ ตอนเขาหยิบตอนแรกอ่ะมันไม่มีราคาขึ้นไงเอ เกือบไปแล้ว <laughs> เกือบชิบหายเลยเมื่อกี้ โอเคแล้วก็สัตว์ใช่ไหมอ่าอันนี้เต็มครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนกฮูกที่ของใหม่ เกือบลืม โอเคชั้นล่างนี่โอ้โหเฮ้ยแต่ก็เบสิกก็ถือว่าชัดอยู่นะครับไอ้ตัวนี้ ขอหกเจ็ดพี่ เราจะเริ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ ราคาที่ห่างจากตลาด ปลาเขียวใช่ไหม ขายดีเหมือนกันนะเนี่ย figure ใหม่ มอนสเตอร์โบราณ โอเค อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ดีก่อน <laughs> เดี๋ยวเพิ่งขึ้นชั้นเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปวาง อันนี้ขึ้นชั้นได้เลยครับ ริวกะเกล อ่ะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ โคคาโคมอนเอาไว้ก่อนครับ มิคุ โคคาโคมอนรู้สึกว่าจะทำเป็น advance หมดแล้วใช่ไหม อ่ะโอเคใช่ครับ advance หมดเลยแล้วก็ ใกล้หมดแล้วเฮ้ย เฮ้ยบ้านหมวกบ้านหมวกบ้านหมวก นี่มาแล้วครับ เขาแบบพรีเมียมมาเสิร์ฟแล้ว สี่หกก็มันก็ยังไม่ตึกนะแต่ไม่รู้ว่าขอห้าสิบได้หรือเปล่า <laughs> เอ่อ ขอสี่เก้าด้วยกันเออ ขอมากกว่านี้เดี๋ยวลูกค้าบ่นนะครับ อันไหนหมดอีก โรงพยาบาลใกล้จะหมดแล้วครับ นกเฮ้ยหยิบนกไปเดี๋ยวพี่ นกข้างบนอ่ะเออตัวเดียว พี่ยังไม่เห็นเลยไงเฮ้ย โอคาของมันเขียว นี่ ดองไว้เยอะๆครับ ใช่อันนี้ผลิตไม่ได้ แพนด้าแพนด้าจิ๋ว <laughs> บอกเลยว่าของเกินมากเลยฮะตอนนี้โอ้โหแล้ว ตังเจ็ดพัน อือหือ เราน่าจะปลดล็อก figure ไว้นะเดี๋ยวผมดองนี้ไว้ก่อน เอาชั้นเก็บของผมไหมไอ้ชั้นเก็บไอ้พวกเนี้ยคือพวกเส้นใยอะ มีเยอะก็ดีครับขี้เกียจสั่งบ่อยโอ้โหแล้ว กว่าจะขนเสร็จแต่ละที เดี๋ยวนะมันก็อยากได้ครับแต่เอาไว้ก่อน อันนี้ก่อนอันนี้ เอา เอาวางนี้ไม่ได้ด้วยโอเควางข้างในดีกว่าครับ ผมต้องการไอ้ตัว พี แอล เอ สั่งเยอะแล้วเกลื่อนกันเลยขนาดนี้โอเค พี แอล เอ ข้างล่างใช่ไหมอ่าโอเค เอาจริงว่าพนักงานคนเดียวนี่น่าจะทันนะเออมีแค่เราเนี่ยจะผลิตไม่ทัน ดูทรงฮะ โอเคพี่ปลาเขียวมาแล้ว ฝากไปเสิร์ฟด้วย ปลาเขียวกับอะไรอีกมันต้องมาดูตรงนี้สิ ปลาเขียวโอ้โห นกฮูกก็หมด เฮ้ยอันไหนหมด อ่านกหมดแล้วครับ เฮ้ยแต่ คิมิโนะนี่หมดช้าจังวะ นกมาแล้วนกมาแล้ว เหมือนเดิมครับคอสาม เก้าอ่ะ ราคาตึงๆขึ้นไปอีก มีอะไรหมดบ้างเฮ้ยบ้านใกล้หมดแล้วครับ ไอ้บ้านแฮมเบอร์เกอร์ โอ้โอ้ บ้านเรือนี่ แทบจะไม่ปิวเลยฮะ แม่มดโอเคนี้ได้อยู่ครับ figure ใหม่ออกดีจังวะ โอคาคอมอนเขียว นะโอเคนี้ผลิตอยู่ ของยังเสิร์ฟได้เรื่อยๆครับ เอาเครื่องพิมพ์เพิ่มอีกไหม เฮ้ยได้ก็ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดู ส่วนของอัปเกรดก่อน ห้าพันนะอัปเกรดในส่วนของคลังเราอะ เฮ้ยได้อยู่นะฮะ จัดเลยไหม <laughs> จะได้แบบมีพื้นที่วางเครื่องพิมพ์เพิ่มอะไม่ได้วางฝั่งนี้ก็ได้นะครับ สองเครื่องผมรู้สึกว่ามัน จะยังไม่พอหรือเปล่า นี่ถึงแพนด้าโอเค เฮ้ยเอา วางซะละ แพนด้าอ่านกมา นี่พิมพ์ไว้เยอะๆครับ โอ้โหร้านปิดแล้วโอเคนอนเลยกัน เช้าปุ๊บนี่ครับต้องรีบเปิดร้านไม่งั้นเครื่องจะไม่ทำงาน ฟิตการ์ดก็ การ์ดก็หมดฟิตการ์ดก็หมด เอองั้น โอ้โหอยากตอนไหนมันจะหมดวะ <laughs> ปลดล็อกโมเดลดีกว่า <laughs> เออ มันมีตัวไหนบ้างเหลืออ่าเหลือสองตัวนะครับเหลือลิสกับไอตัวไอบิสนะฮะ ห้าเก้าอ่านี่เอาลิสก่อนแล้วกัน หรือเอาพร้อมกันเลยอะตังมันเหลืออยู่นะครับเครื่องพิมพ์แล้วก็มีมา มอนสเตอร์โบราณครับ นี่ไอบิส จัดมาโลด แล้วก็ลิส อืมผมไม่รู้กันว่ามันตัวอะไรนะแต่มันชื่ออย่างนี้นะก็ช่างมัน อันนี้ลินโอเค โอ้นี่ก็พิมพ์แบบยาวๆแล้ว พรีเมียม วางแป๊บ แล้ว โอ้บ้านพวกนี้ยังไม่ออกอีกกว่าเนี่ย มันมีของให้เลือกเยอะใช่ไหมพวกพี่ถึงไม่ซื้อกันเนี่ย เจ๊เอา โรงพยาบาลสักหลังดีเจ๊ หรือผมต้องมันออกมาขายจริงอะมันถึงจะออกอะอ้าวแล้ว ใครมาวางนี่เนี่ย โอ้พนักงานตู ระวางไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ตูก็จัดชั้นวางให้แล้วเนี่ย นะโอเค เดี๋ยวรอ รอของพิมพ์ใหม่นี่รอโมเดลใหม่แล้วก็ไปวางแทนที่ตรงนั้นมันก็จะได้รู้ว่าเออตรงไหนมันมีบ้างตรงไหนไม่มีนะฮะ โอ้ต้องพิมพ์เดี๋ยว figure ระดับกลางโอเคพวก โคโคมอนนี่แหละ ต้องพิมพ์ไว้ พิมพ์ไว้เลยยูยูกะนี่ก็คือเรา ฟิกการ์ดคิงโอเค ดองไว้ฮะดองไว้ อ่านี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อุ้ย เส้นใยหมด เติมบ้างทำงานบ้างเอาละฮะเหลือตัวเดียว ไอตัวไอบิส อันนี้ยังไม่ได้พิมพ์อะไรไป <laughs> เอาอะไรดีเอาบ้านแล้วกันโอเค ดองดองไว้ถึงมันจะยังไม่ได้ลงชั้นก็ เอาละฮะนี่ figure ใหม่ครับไอบิส โอเคข้างล่างมีแล้ว โอ้ห้าห้าเก้าขอ หกสอง เฮ้ยหก หกสิบเอ็ดเออ หกสองกว่าราคามันจะตึงเกินนะฮะ วันนี้ตัวสุดท้ายครับ ลิส เป็นเหมือนคล้ายๆแหลงหรือเปล่า อันนี้ห้าสิบแล้วกัน กันเองครับ แหม และแล้วเราก็มี figure ในส่วนของ monster โบราณครบแล้วฮะ แล้วก็ figure ต่อไปที่มันใช้เท่าไหร่ เดี๋ยว figure ต่อไปน่าจะต้องไม่ต้องไปหามั้งผมหาไอ้ตัวนี้นี่ figure ใหญ่คือ ห้าพันห้าร้อย นะครับไอ้เครื่องพิมพ์มันอะ สำหรับตัว advance นะครับโอ้โหน่าจะตัวละร้อยหรือเปล่า <laughs> เออแค่ basic ก็คือ ครึ่งๆแล้วห้าสิบถึงหกสิบแล้วนะ ห้าพันห้าร้อยใช่ไหม ห้าพันห้าร้อยมันต้องซื้ออะไรมันลงวะเนี่ย ซื้อชั้นวางเหรอ แป๊บนึง <laughs> ดูของที่ลงได้ก่อนนะครับ น่าจะชั้นวางแหละ นะไอ้พวก เออชั้นเก็บของมันไม่มีดิมันไม่มีบวกนะ ชั้นวางบวกร้อยหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็มีแค่ปลดล็อก figure ครับ figure เฮ้ย figure ต่อไปห้าพัน Baby Dragon เหรอ เฮ้ยมังกรนะครับ โอเคเราเหลืออีกห้าร้อยใช่ไหม เอ่อ ก็ต้องเพิ่มชั้นวางอีกห้าชั้นมันมีที่วางหรือเปล่า โอเคลองเรียบเรียงดูฮะขอเออ ผมต้องไปเคลียร์ไอ้พวกเส้นใยนี้ก่อนดิเดี๋ยวมันรกกันฮะ มันจะทับถมกัน อันนี้ก็เยอะซะเหลือเกิน วางกองไว้ก่อน นี่เรซิน นี่รู้สึกใช้ดีมากเลยนะฮะ เฮ้ยโอ้โหแป๊บๆมีตังค์เป็นหมื่นอ้าวนี่หมดแล้ว บ้านขนมกับบ้านเบอร์เกอร์ จะได้เคลียร์ตรงนี้บ้างครับบ้านขนมอ่าโอเค อื้อหือพรีเมียมสุดๆไปเลยครับ อันนี้มันสี่เอ็ดเอ่อขอ สี่สามได้ปะน่าจะได้อยู่นะ มันพรีเมียมอยู่แล้วอะ แล้วก็บ้านเบอร์เกอร์ เจ๊โรงพยาบาลเหลือเดียวเจ๊หยิบไปหน่อยเถอะ อันนี้สี่หกแล้วกัน พี่หยิบไปหน่อยโรงพยาบาลผมอะเออนั่นแหละขอบคุณครับ โรงพยาบาลอ่านี่ อันนี้ผมตั้งราคาแล้วใช่ไหม เฮ้ยเหลือแค่ไอ้ตัวบ้านเรือ ห้าสิบอันนี้ ห้าสิบสามครับ อ่าเหลือแค่บ้านเรือชิ้นเดียวครับ อันนี้ก็แพนด้าก็หมดละโอเค ลงของได้ฮะ แพนด้าแพนด้า สามเก้า สี่สองแล้วกันเฮ้ยห่างเยอะไปไหม <laughs> กลัวลูกค้าไม่ซื้อ มันออกช้าครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เอาอะไรมาลงเนี่ย โอ้โหใจเย็นๆผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้เออจะรีบไปไหน อันนี้ก็พิมพ์เสร็จแล้วครับ บ้านเรือ อันนี้ผมน่าจะต้องยัดชั้นไปเลยไม่ ถ้ามันไม่มีเดี๋ยวเราค่อย เออเอาอีกทีมีบ้านสกีมฮะเมื่อกี้ ดูทรงใกล้จะหมดแล้ว โรงพยาบาลเพิ่งมาโอเคบ้านสกีมเพิ่ม อย่าลืมเพิ่มเส้นใยไว้เผื่อด้วยนะฮะ อันนี้เหลืออะไรอันนี้ โอ้โหเส้นใยแบบ powder เหรอนี่เรซินโอเค แป๊บขอชั้นวางเพิ่ม มาทีละชั้นทีละชั้นไปก่อนไล่ๆไป อ่าตรงไหนเนี่ย เฮ้ย อ๋อ <laughs> อยู่ข้างล่างได้ไงเนี่ย อันนี้เพิ่มไปก่อนนะไม่รู้ว่าจะใส่อะไร ต้องรอ figure ใหม่ เฮ้ยเอาวางได้ไหมเนี่ย เฮ้ย วางไม่ได้เหรอ เค มันติด <laughs> โอ้โหเอาแล้ว โอเค วางวางแบบเกลื่อนๆไว้ก่อน งั้นมาอัปเกรดร้านเลยแล้วกัน ร้านเท่าไหร่โอ้โหเจ็ดเจ็ดพันห้าเลยนะเฮ้ย แล้วมันได้ไอ้นี่ด้วยใช่ไหม ไอ้ค่าความนิยมอ่ะเฮ้ยถ้าได้นี้ก็คือผมไม่ต้อง ซื้อชั้นวางเพิ่มนี่ อ่าได้จริงครับ จัดโลด ว้าว แล้วก็ <laughs> เอาเนี้ยไว้ข้างหลัง อ่า แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ชั้นวางผมน่าจะยังไม่ย้ายเพราะว่ามัน figure มันมีแค่นี้เรายังไม่ได้ปลดเฮ้ยแต่ มันก็จะมี baby เข้ามาดิเออไอตัว baby dragon โอเค งั้น เอานี้ไปวางก่อน เราต้องนอนก่อนไหม พนักงานก็ยังอ่าโอเคน่าจะต้องนอนก่อนนะเพราะว่า ร้านจะปิดแล้วโอเค นี่ เช้ามาฮะต้องรีบเปิด อะ <laughs> จะมาลงของแล้วนอนก่อนใช่ไหมพี่โอเคขออภัยด้วยเมื่อกี้ผมรีบ รีบนอน คือโรงพยาบาล โอเคบ้านหมวก โซนสัตว์หรอ สัตว์อันไหนยังไม่ลง กระต่ายแล้วกัน ของพรีเมียม อ่าโอเคหมดแล้วครับชิ้นนี้ โอเคแล้วก็ figure ใหญ่นี่ยังไม่ได้เช็คเลยฮะ แม่มดโอ้โห devil แดงแดงปี๊ดเลย อ่าเอาละแล้วก็เดี๋ยวไปดูโมเดลใหม่ดีกว่า Baby Dragon โอ้เนี่ยเป็น figure เล็กนะฮะขนาดเล็ก ก็โอเคก็พิมพ์เป็นแบบพรีเมียมไปเลยเออ <laughs> เรามีเครื่องพิมพ์นั่นอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องพิมพ์ระดับระดับแบบเออ advance หรือ basic นะฮะเราจัดแบบของเทพมาเลย เหมือนเดิมฮะ figure ตัวแรกที่เราจะเปิดก็คือไอ้ตัวที่มันมีราคาแพงที่สุดนะฮะ นี่มังกรเขียวสกาย เอออ่ะโอเคนี่พิมพ์เสร็จพอดีสกายใช่ไหม งั้นเราจะพิมพ์พร้อมกัน อ้าวอยู่ไหนอะ ฮะเอ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัวซื้อแล้วไม่ใช่หรอสกายสกายเอ้าซื้อแล้วนี่ จะบอกนะต้องพิมพ์แบบ basic ไม่มีนี่ อ๋อ <laughs> มันเพิ่งขึ้นเครื่องน่าจะน่าจะโหลดอยู่ฮะเมื่อกี้ อ่านี่ สองตัวพร้อมกันเลยครับสกาย โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้ดูหน้าร้านนะครับว่าอันไหนหมดบ้าง Assassin นี่อ่ะ โหเส้นใยหมดอีกแล้ว ใช้แป๊บๆหมดแป๊บๆหมด ใช้ดีจริงก็ไอตัวนี้แหละฮะ พี แอล เอ อันไหนหมดบ้างแล้วครับ อันไหนหมดเออเฮ้ยอัศวินแมวใกล้หมดแล้วโอ้โหบ้านเลย <laughs> อันนี้ก็เกือบหมด เนี่ยเฮ้ยลิสอ่ะเดี๋ยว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  ใครเอาตัวนี้มาวางนี่เนี่ย โอ้โห เฮ้ยไม่ดูอีกแล้ว อืม ชอบวางไม่ดูเลยนะฮะแล้วก็ไอตัวมังกรผมน่าจะเอาไอตัวชั้นกลมออกมาวางฮะ มันน่าจะสวยดีอะ โอเคครับ นี่มันจะแคบแคบก็ช่างมัน ผมไม่สนน่ะ ชั้นกลมนี่ครับ ผมว่ามันสวยดีไง ไปแล้วประเด็นคือ โอเค <laughs> น่าจะเดินได้อยู่นะฮะ ดังนั้นขยับตรงนี้มานิดนึงอ่าแล้วก็ ตรงนี้ไว้ตรงกลาง ประมาณนี้ครับ คงไม่ขวางกันเกินไปใช่ไหม โอเคได้อยู่ครับ มาหรือยัง โอ้ยแต่นานอยู่นะ โอเคนี่พิมพ์อยู่ครับ ตอนนี้เหลือบ้านเรือกับเอ่อคิมิโนะครับรู้สึกว่าจะออกช้าฮะผมตั้งราคาสูงหรือเปล่า คิมิโนะอ่าไอตัวแมวใกล้ใกล้หมดแล้วครับ คิมิโนะเหลือประมาณสี่ตัว โอเค ปล่อยเข้าไปแล้วก็ ดิวกะ ดอง figure ไว้เหมือนเดิมครับอันนี้พิมพ์เสร็จแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะค่าความนิยมนี่ ห้าพันเก้าร้อย เลยฮะ จำได้ว่าไอ้เครื่องพิมพ์นี่ มาอีกแล้ว <laughs> แต่ราคาก็ตึงเหมือนเดิมนะฮะ ห้าพัน งั้นผมขอแบบเออดองตังไว้นิดนึงนะก่อนที่เราจะพิมพ์เครื่องแบบ advance ขึ้นมา เดี๋ยวขายของพวกนี้ให้หมดก่อน พิมพ์ list เหรอ นี่หมดอีกแล้วครับ พี แอล อี โอ้โห ใช้ดีแบบ จริงๆได้ต้องเพิ่มชั้น นี่อะไรวะเนี่ย powder เหรอ อืม powder ไม่ค่อยได้ใช้ฮะ <laughs> powder อ้าวเดี๋ยวนะ powder โอ้ powder มันใช้พิมพ์ให้ตัวพรีเมียมโอเค เพิ่มก่อนเพิ่มก่อน นี่ เราจะได้ลงละ งานเราเยอะ อ้าวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เบบี้ยังไม่เสร็จอีกเหรออ๋อเสร็จแล้ว <laughs> สกายใช่ไหมอ๋อชั้นบนเลยเพื่อน โอ้โหเปิดมาก็พรีเมียมอุ้ยหลักร้อยเลยครับขอหนึ่งศูนย์ อันนี้ขอแปดแล้วกัน มันพรีเมียมไงเออแบบโอ้ชัดแจ๋วแจ๋วแววนะฮะ ฮ่าฮ่า แล้วก็ ไปวางไว้เหมือนเดิมครับ ปลดล็อกอีก ขอสักสามตัวก่อนไหมใส่ชั้นนั้นมันมีสามอันสกายแล้วก็ราคาตึงอีกมังกรฟ้าครับนี่เรียกแบบนี้เลยกันเพราะชื่อมันเรียกยากยากนะเออนิมบาเลยนี่แหละ ไม่ช่างไว้ฮะ เรียกตามสีเหมือนเดิม นิมบรานิมบรา สิบสองโอ้โห เยอะครับเยอะ นี่อันนี้โอเคเต็มอยู่ เฮ้ยชั้นเก็บของก็เริ่มจะเต็มนะฮะ เริ่มจะไม่มีชั้นวางละ อ่ะละตอนนี้ใกล้จะสามทุ่มแล้วผมว่ามังกรฟ้าคงไม่ได้วางขายวะ <laughs> โอ้โหนี่พิมพ์ได้ครึ่งเดียวเองนะ สรุปไม่น่าจะได้ขายนะใน part นี้ โอเคงั้นผมว่า เราก็ค่อยมาลงขายใน part หน้าแล้วกันนะสำหรับไอ้ตัว Baby Dragon นะเพราะว่าตอนนี้ ร้านจะปิดแล้วฮะจะสามทุ่มแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวใน part นี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมถึงท้ายคลิปกันด้วยนะ